อาหารเช้าเตรียมตัวนะคะ เบื้องบนสั่งอีกแล้วค่ะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ อันนี้ตำพริกนะคะคั่วให้หอมก่อน เราลวนให้หอมก่อนนะคะ แล้วค่อยแกง รวนไก่ให้หอม แล้วค่อยเอาลงไปใส่ถ้วย ใส่หม้ออีกแกงนะคะ ใส่รสดีด้วยนะคะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นใส่ผัก ไข่เจียว สวัสดี ดีดีดี สวัสดี ปี ใหม่ อุ๊ย อะไรก็ไม่รู้ ต้องใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่ผักชี ต้นหอมสองอย่างค่ะ โอ้ย เราลืมซื้อใบนางรักมาเนาะ เดี๋ยวเราลวนไก่ให้หอมก่อนนะคะ ผัดไก่ให้หอมก่อนค่อยลงใส่หม้อ อันนี้เขาเรียกแกงไก่ โอ้ยความฉุน ครบเครื่องนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะให้ดูหน้าตานะคะ อันนี้เครื่องเคียง ใส่แค่นี้พอค่ะ แค่นี้ก็ร้อยกว่านะคะ ไม่ใช่ถูกๆค่ะ